ในนามโรงเรียน BanPekfauyHuaitoei ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลผู้บริหารสถานศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้นทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียน BanPekfauyHuaitoei เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 117 คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย 32 คน และระดับประถมศึกษา 85 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน โดยการนำของนายเสมือนอุดมรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน BanPekfauyHuaitoei รายงานผลการดำเนินงานและการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของนายเสมือนอุดมรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน BanPekfauyHuaitoei ประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งได้กำหนดประเด็นท้าทายคือ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการพัฒนาโดยการใช้ข้อมูลอย่างชาญฉลาด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา พบว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการพัฒนาโดยการใช้ข้อมูลอย่างชาญฉลาด ส่งผลให้ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านอยู่ในระดับดี ผู้เรียนระดับประถมศึกษา มีพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 92.94 นักเรียนได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ด้วยกระบวนจัดการศึกษาแบบเชิงรุก Active Learning ส่งผลให้เมื่อเปรียบเทียบผลการสอบ O-NET ในปีการศึกษา 2564 มี 2 รายวิชาที่คะแนนมากกว่าระดับประเทศ คือ รายวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้น ภายใต้นโยบาย NB1 to B1 นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ฮู้จักความทุกคน โรงเรียน BanPekfauyHuaitoei ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้ง 9 จุดเน้น ดังนี้ จุดเน้นที่ 1 นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ฮู้จักความทุกคน โครงการที่ 1 นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ฮู้จักความทุกคน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการแต่งตั้งมอบหมายครูผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ มีมารยาท เช่น กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมเด็กดีรู้หน้าที่ และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เป็นต้น นักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นได้รับการประเมินอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการที่ 2 ยิ้มง่าย กราบไหว้สวย รวยภาษา วาจาไพเราะ ทุกชั้นเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง มีการแต่งตั้งนักเรียนแกนนำชั้นละ 2 คน เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่เพื่อนนักเรียน ซึ่งนักเรียนได้รับการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยมจากการประเมินของครูประจำชั้น การดำเนินงานตามกิจกรรมดังกล่าว พบว่านักเรียนมีลักษณะนิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตน มีกิริยามารยาทที่ดี พูดจาไพเราะ ส่งผลให้มีนักเรียนเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมมารยาทไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 1 จุดเน้นที่ 2 นักเรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ คิดเป็นทุกคน 3R 8C โรงเรียนมีการส่งเสริมกิจกรรมอ่านออก เขียนได้ คิดเป็นอย่างต่อเนื่อง โดยศึกษาสภาพปัญหา วิเคราะห์ปัญหาของผู้เรียน กำหนดแนวทาง และจัดทำแผนปฏิบัติการ ซึ่งส่งเสริมผู้เรียนทั้ง 3 สาระ อาทิเช่น กิจกรรมภาษาวันละคำหน้าเสาธง กิจกรรมรักการอ่านสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอน การศึกษาค้นคว้า หาข้อมูลจากแหล่งสารสนเทศและสื่อเทคโนโลยี ทางโรงเรียนมีการจัดการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนอยู่ในระดับปรับปรุงและพอใช้ จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้การประเมินผลการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม จุดเน้นที่ 3 เด็กประถมวัยมีพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้าน อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนจัดประสบการณ์การเล่นและการเรียนรู้อย่างหลากหลายสำหรับเด็กประถมวัย โดยบูรณาการทั้งกิจกรรม ทักษะ และสาระการเรียนรู้ ผ่านการจัดกิจกรรมหลักประจำวัน 6 กิจกรรม การจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้มีความสะอาดสะอ้านและปลอดภัย การจัดกิจกรรมในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาตามวัย และความสามารถของแต่ละบุคคล ส่งเสริมด้านการอ่านและการฟัง โดยการจัดมุมนิทานเพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนใจ รวมไปถึงการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ การทดลอง และการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จุดเน้นที่ 4 การประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนได้มีการศึกษาสภาพปัญหาทั้งภายในและภายนอก สู่การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา และนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดมาตรฐานการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และดำเนินกิจกรรมตามแผนที่ได้วางไว้ มีการปรับปรุงให้เข้ากับบริบทและสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งนำผลการประเมินภายใน ปีการศึกษา 2563 และปีการศึกษา 2564 มาเปรียบเทียบ ศึกษาจุดเด่น จุดควรพัฒนาของแต่ละมาตรฐาน เพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐานที่สูงยิ่งขึ้น จุดเน้นที่ 5 การประกันโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนจัดทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับการประกันโอกาสทางการศึกษาที่หลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนได้รับโอกาสในการเข้าเรียนร้อยละ 100 ได้รับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนร้อยละ 63.25 ระบบบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียนเรียนรวม มีจำนวน 9 คน ได้รับการช่วยเหลือร้อยละ 100 ได้รับอาหารกลางวันตามโครงการร้อยละ 100 มีนักเรียนเป็นตัวแทนศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองศรี เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา 6 รายการ รวมรางวัล 5 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง และเข้าร่วมการแข่งขันระดับชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง จุดเน้นที่ 6 การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วย Active Learning โรงเรียนดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด และการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ คณะครูมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนความคิด และแนวทางในการจัดการเรียนการสอน การผลิตสื่อ และการประเมินที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และความแตกต่างระหว่างบุคคล นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เช่น กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ และกิจกรรมการทัศนศึกษา เป็นต้น จุดเน้นที่ 7 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NT O-NET และ PISA โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการทบทวนความรู้ให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 6 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาทิเช่น O-NET และ NT อย่างต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2563 และ 2564 ปรากฏว่า วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น 5.78 และวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น 12.03 รวมไปถึงเมื่อเปรียบเทียบผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ปีการศึกษา 2563 และ 2564 ปรากฏว่าวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น 32.15 และวิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้น 19 จุดเน้นที่ 8 การน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติภายในโรงเรียน โดยเน้นเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง จนนักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถวิเคราะห์ถอดบทเรียนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในสี่มิติได้ จุดเน้นที่ 9 การดำเนินการโครงการ Zero Waste School และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในสถานศึกษา ป้ายชัด ตัดหญ้า ทาสี โรงเรียนมีโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ซึ่งจัดทำถังขยะที่สำหรับแยกขยะ และมีระบบการแยกขยะเป็นชนิดต่างๆ รณรงค์ให้นักเรียนลดการใช้ถุงพลาสติก และใช้แก้วน้ำที่เป็นของส่วนตัว นักเรียนแต่ละชั้นมีการถอดบทเรียนในการบริหารจัดการขยะ รวมไปถึงกิจกรรมขยะแลกขนม การให้ความรู้ ครูพาทำกิจกรรม ทำให้ขยะในโรงเรียนมีจำนวนลดลงเรื่อยๆ และน่าจะเป็นศูนย์ได้ในอนาคต ในนามโรงเรียน BanPekfauyHuaitoei ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำแนะนำ และนิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้น ภายใต้นโยบาย NB1 to B1 นักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ฮู้จักความทุกคนในครั้งนี้ ด้วยความยินดียิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ